สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่แถวสกายวอล์กช่องนนทรีนะครับ ตั้งอยู่เหนือถนนสาทร ตรงนี้ก็เป็นบริเวณทางแยกจุดตัดถนนสาทรกับถนนนราธิวาสราชนครินทร์ตรงนี้ก็มีรถสะสมค่อนข้างจะเยอะนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูการเดินทางของผมนะครับด้วยรถโดยสารพิเศษ BRT ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับ วันนี้นะครับผมต้องยืนรออยู่บนชั้นจำหน่ายตั๋วเลยนะครับเพราะว่าด้านล่างเนี่ยห้องที่รองรับผู้โดยสารนะครับเต็มเลยนะ ตอนนี้ก็มีรถนะครับนำผู้โดยสารบางส่วนที่อยู่ในห้องพักผู้โดยสารนะครับเดินทางออกไปผมจึงได้ลงไปนะครับ ก็เดินลงนะครับจากชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารนะเพื่อจะลงไปในส่วนของ ชั้นล่างนะครับซึ่งเป็นห้องพักผู้โดยสารก่อนจะขึ้นรถ BRT ตรงนี้ก็เป็นสถานีสาทรนะครับ ด่วนพิเศษนะ BRT เนี่ยเขาก็จะวิ่งตั้งแต่ช่วงสถานีสาทรที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS สถานีช่องนนทรีนะครับ สาทรก็ไปถึงแถวแถวแยกรัชดาราชพฤกษ์ นี่นะครับเป็นห้องพักผู้โดยสารนะครับตรงนี้ ถ้าเกิดห้องนี้เต็มนะครับด้านบนเนี่ยที่เราซื้อตั๋วโดยสารเนี่ยก็จะถูกกักนะครับก็จะถูกกักไว้เพื่อป้องกันนะครับเกี่ยวกับเชื้อไข้หวัดโควิดนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่บริเวณรถโดยสาร BRT ก็เดินทางออกจากสถานีสาทร อันนี้ก็เป็นลำโพงนะครับที่มีเสียงที่เขาบันทึกไว้นะครับคอยแจ้งว่าถึงสถานีไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง สถานีอาคารสงเคราะห์
โปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับรถ Please mind the gap between bus and platform.
ตอนนี้ผมก็เดินทางอยู่ในช่วงบนถนนนราธิวาสราชนครินทร์
และไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ
รถโดยสารประจำทางด่วนพิเศษสาทรราชพฤกษ์นะครับก็เป็นระบบรถโดยสารประจำทางด่วนพิเศษหรือเรียกกันว่า BRT ก็เป็นสายนำร่องของกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็เป็นสายแรกในประเทศไทยด้วย เดินรถบนถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับถนนพระรามที่3ข้ามสะพานพระรามที่3เข้าถนนรัชดาภิเษกไปสิ้นสุดที่แยกรัชดาราชพฤกษ์ระยะทางก็อยู่ที่ 15.9 กิโลเมตร ตอนนี้ก็มาถึงสถานีเทคนิคกรุงเทพ เขาก็จะมีเลนพิเศษของเขานะครับอยู่ประมาณแถวเกาะกลางเนี่ยแหละ เขาก็จะจัดช่องทางพิเศษไว้นะครับจะอยู่ด้านขวาสุดของช่องจราจรทั้งไปและกลับนะครับ ให้บริการนะครับตั้งแต่ช่วง 6 นาฬิกาถึง 23.40 น.นะครับค่าโดยสารตอนนี้ก็ 15 บาทตลอดสาย มีจุดจอดรับส่งนะครับ12 สถานีด้วยกัน ก็มีทั้งผู้โดยสารนะครับเดินทางลงแล้วก็มีขึ้นมานะครับ ตอนนี้ในห้องโดยสารนะครับก็ยังมีผู้โดยสารอยู่เยอะนะครับ ตอนนี้มาถึง นาราราม3ตรงนี้ถือว่าเป็นสถานีสุดท้ายนะครับบนถนนนราธิวาสราชนครินทร์ผมสังเกตดูนะครับตรงนี้มีผู้โดยสารจะลงเยอะ ก็เป็นสถานีสุดท้ายบนถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับเดี๋ยวก็จะเลี้ยวขวาเข้าถนนพระราม3คลิปนี้นะครับก็ให้ดูบรรยากาศนะของรถ BRT นะครับล่าสุดเลยปัจจุบัน ผมถ่ายนี่ก็วันที่ 11 นะครับเมษายน 2565 ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดเลยให้ดูว่ามีผู้ใช้ โดยสารไปกับรถ BRT เป็นอย่างไรบ้างนะเท่าที่ดูนะครับโดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วนก็ยังถือว่าเยอะนะครับ จะยกเลิกหลายครั้งนะครับแต่ว่าก็ต้องเปิดใช้นะเพราะว่าประชาชนก็จะเดือดร้อนนะครับคนที่เดินทางด้วยรถ BRT เนี่ยก็มีจำนวนมาก ทางกทมนะครับก็เลยให้รถ BRT นะครับเปิดบริการประชาชนนะครับ แม้จะขาดทุนนะเพราะช่วงกลางวันนี่จะเงียบๆนะครับ ตอนนี้ก็เก็บ15 บาทตลอดสายเลย ตอนนี้ผมมาถึงสถานีวัดด่าน ระบบจัดเก็บนะครับต่างๆเหมือนรถไฟฟ้าเลยนะก็มีแตะบัตรคืนบัตรนะครับเหมือนรถไฟฟ้าทุกอย่างเลย ซื้อตั๋วด้วยตู้อัตโนมัติได้นะครับเป็นตั๋วโดยสาร แล้วก็นำมาแตะนะครับ เวลาเราจะออกจากสถานีเราก็สอดบัตรคืนก่อน ตอนนี้ผมมาถึงจุดหมายนะครับผมก็จะลงที่วัดปริวาส ออกมานะครับก็ขึ้นบันไดเลื่อน ก็จัดว่าเป็นรถที่มีความรวดเร็วนะครับเพราะว่าหนึ่งเขา ป้ายจอดเขาน้อยนะครับป้ายจอดน้อยแล้วก็มีช่องทางพิเศษ ทำให้ได้รับความนิยมนะครับสังเกตดูว่าเดินทางได้เร็วดี ตรงช่องทางออกนะครับ เราก็มาคืนบัตรแล้วก็เดินออกจากสถานี เหมือนรถไฟฟ้าทุกอย่างเลยนะครับด้านขวาก็ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง นำมาฝากกันนะครับ รถด่วนพิเศษ BRT ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ